สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อเดินทางมาจากไหนครับนี่ครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้มาจากกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
โอ้ เอ่อรู้จักเรื่องราวพระเอกมา ทางไหนครับ
คือจุดเริ่มต้นเลยคือหนูไปทำเล็บร้านหนึ่งมาแล้วคุณป้าค่ะเขาศรัทธาพ่อเอกแล้วคือด้วยความที่เขาเห็นเราทำงานเบื้องหลังเขาก็ถามหนูว่าแบบนับถือพระพิฆเนศไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับช้างหนูก็บอกว่าโดยปกติแล้วอะค่ะหนูเป็นมุสลิมเนาะเป็นลูกลูกลูกมุสลิมลูกผสมซึ่งพ่อเป็นพุทธเขามุสลิมซึ่งไม่ได้เคร่งมากอันนี้ไม่ดราม่านะคะสำหรับคนเป็นมุสลิมทีนี้คุณป้าเขาก็เลยแนะนำว่าลองมาหาพ่อพายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาครั้งแรก พอเดินมาเข้ามาครั้งแรกอะค่ะพ่อพายเขาก็สบตาเราเราก็สบตาเขา เหมือนมีความรู้สึกว่าเราก็มีเรื่องไม่สบายใจหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เหมือนพ่อพายเขารู้ด้วยหรือเปล่า ก็เลยมาเนี่ยค่ะมาแล้วก็บอกกับท่านว่าถ้าหนูกลับไปหนูมีงานเพิ่มเติมจากนี้หนูจะกลับมาอีกมาซื้อผลไม้ถวายซึ่งวันที่มาครั้งแรกอะค่ะไม่ได้ซื้อผลไม้ถวาย เราก็มีความแบบอยากอยากรู้อยากลองเนาะว่าแบบ ยังไงอะไรเงี้ยค่ะกึ่งกึ่งท้าทายนะคะแต่ก็ไม่ได้ท้าทายมากคือแบบฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็กลับไป ปุ๊บมีงานเข้ามาอย่างที่ตั้งใจไว้ ว่าเอ๊ะมันคือปาฏิหาริย์หรือเป็นเรื่องจริงหรือเป็นสิ่งที่อันนี้ก็คือแบบห้าสิบห้าสิบกับตัวเองแต่คือเราได้พูดกับพ่อพายไปแล้วว่าเราจะกลับมาถ้าเรามีงานก็กลับมาอีกก็กลับมาแล้วก็มาซื้อผลไม้ให้ แล้วก็ก่อนกลับไปอะค่ะก็จะบอกกับพ่อพายทุกครั้งว่าถ้าหนูมีงานเข้ามาเรื่อยๆหนูจะมาหาพ่อพายเรื่อยๆนะคะ
สาธุอ๋อครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บ จนอย่างเงี้ยค่ะจนสามสี่ครั้งก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดก็เลยรู้สึกว่าศรัทธาค่ะ ศรัทธาพ่อพายมากๆค่ะก็เลยได้กลับมาอีกค่ะประมาณนี้
ครับผม อ่าคุณชื่ออะไรนะครับ
หนูชื่อด้าค่ะ
ชื่อด้า
ค่ะทำงานเป็นเอ่อ โคโปรดิวเซอร์อยู่เบื้องหลังค่ะให้กับดาราหลายๆท่าน
เออบอกบอกบริษัทได้ไหม
เอ่อหนูทำเป็นแบบ ได้ค่ะคือหลักๆเลยหนู
เสกสายปื้มปื้ม
<laughs> หนูอยู่กับเอ่อพี่เอ็มบุษราคำลูกสาวพ่อหม่ำจกมกอะค่ะ
อ๋อสาธุ
ใช่แล้วก็ทำให้กับพี่เปิ้ลนาคอนด้วยแล้วก็คุณโมอามีนาด้วยค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้จ้ะ
โอ้สุดยอดมาก พี่หม่ำผมเคยไปถ่ายที่
อืม
ชุมพร
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผมสามารถเปิดสร้างได้ได้ของ YouTube ได้ยูทูบเบอร์ได้ใช่
อ๋อเหรอคะของกับพ่อหม่ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืมหนูจะเป็นในส่วนของ
โอ้
part พี่เอ็มลูกสาวพ่อหม่ำเป็นครีเอทีฟให้เขาค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตลงลงลงช่องด้วยนะครับที่ช่องกอง Channel นะครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณคร
อยากให้คนัมาเยอะๆนะคะอยากให้คนมาหาพ่อพายเยอะๆค่ะมาร่วมทำบุญกันค่ะ
บ ครับผม สาธุครับ
ค่ะ
ฝากงานพี่หม่ำด้วย
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีงานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์นะคะเอ่อครั้งที่สองนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาถึง สาม กันยาที่เซ็นทรัลมหาชัยนะคะ ในวันงานพ่อหม่ำไปทุกวันเลย แล้วก็ไปตำส้มตำแจกให้ทุกคนชิมด้วย ไปกันเยอะๆจ้า
ใครเป็น เอฟ ซี พ่อหม่ำ
ใช่มี
ไปเลยนะครับ
มีพี่หม่ำไป มีพี่บอลเชิญยิ้ม มีน้องแจ็คแฟนฉัน มีพี่เอมมี่ มีพี่ปุยฝ้าย แล้วก็มีคือเยอะมากเลยค่ะ ตลกที่ไปในวันนั้น แล้วก็มีดารารับเชิญเยอะแยะมากมายเลยไปไปเที่ยวงาน แล้วก็มีพี่พีทอีทแหลกด้วย
โอ้
ค่ะ แล้วก็พี่เอ็มลูกสาวพ่อหม่ำก็คือไปทุกวัน แล้วก็พ่อก็ไปทุกวัน ไปตำส้มตำแจก ใครอยากชิมส้มตำฝีมือพ่อไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ ฝากงานพี่หม่ำด้วย
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีงานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์นะคะเอ่อครั้งที่สองนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาถึง สาม กันยาที่เซ็นทรัลมหาชัยนะคะ ในวันงานพ่อหม่ำไปทุกวันเลย แล้วก็ไปตำส้มตำแจกให้ทุกคนชิมด้วย ไปกันเยอะๆจ้า
ใครเป็น เอฟ ซี พ่อหม่ำ
ใช่มี
ไปเลยนะครับ
มีพี่หม่ำไป มีพี่บอลเชิญยิ้ม มีน้องแจ็คแฟนฉัน มีพี่เอมมี่ มีพี่ปุยฝ้าย แล้วก็มีคือเยอะมากเลยค่ะ ตลกที่ไปในวันนั้น แล้วก็มีดารารับเชิญเยอะแยะมากมายเลยไปไปเที่ยวงาน แล้วก็มีพี่พีทอีทแหลกด้วย
โอ้
ค่ะ แล้วก็พี่เอ็มลูกสาวพ่อหม่ำก็คือไปทุกวัน แล้วก็พ่อก็ไปทุกวัน ไปตำส้มตำแจก ใครอยากชิมส้มตำฝีมือพ่อไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ